สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Sword Warrior นะครับ ก็มีการอัปเดต หนึ่ง จุดเวอร์ชันหนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับ ก็อัปเดตได้ประมาณ สองสาม วันแล้วนะครับ พอดีก็ ไม่ได้ ยังไม่ว่างเข้าที่จะมาทำอธิบายให้ดูนะครับ ก็ มีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ หนึ่งจุดเก้าสี่ แต่เป็นอัปเดต ผมขอเรียกว่าอัปเดตย่อยนะครับ ก่อนที่ตัว ใหม่ๆและใหญ่ๆจะตามมานะครับ ก็คือหนึ่งเลยครับประดับใหม่ สองก็คือฮีโร่ Skibidi กิจกรรม Skibidi ทุกตัวพร้อมทั้งประดับนะครับ พร้อมทั้งไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมขอเรียกว่ารูนที่อยู่เท้านะ เอามากลับเอามาขายนะครับสำหรับใครที่ ทำกิจกรรมไม่ทันนะครับ ก็ไปหาไปซื้อได้นะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ ร้านค้านี่ครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ ทั้งหมดเลยครับ เนี่ย เนี่ย เช่นไททันทีวีแมนไททันคาเมล่าแมนไททันสปีกเกอร์แมน นี่ครับ แล้วก็นี่ครับประดับ นี่ครับ ตั้งแต่กิจกรรมแรกๆนะครับ นี่แล้วก็นี่ครับ ผมขออู้ อู้ต้องไปขายแพงจัง อันนี้คือผมเพิ่งเข้ามาเช็คนะครับ คือเปิดผ่านๆได้แหละแต่แบบ แต่แบบว่าไม่ได้ดูราคานะ โอ้หนึ่งเก้าเก้าเลยเลย พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ให้เด็กเมืองนอกซื้อใช่ไหมเนี่ย เด็กเมืองนอกหมายถึงเด็กพวกโซนอเมริกายุโรปนะครับ ที่เขาได้ ค่าขนม คือค่าค่าเงินเขาเขาถูกนะครับ ส่วนเราอ่ะซื้อแพง ค่าขนมเป็นดอลอย่างเงี้ยก็สามสิบเขาจะซื้อ เด็กเท่าที่ผมดูช่องฝรั่งเนี่ยแบบ เด็กอายุไม่เยอะนะครับ ที่แบบว่า ทำคลิปแบบสายเปย์อ่ะแบบซื้อหมดอ่ะ ตังเขามีนะครับ โอ้ อันนี้มันเรทฝรั่งซื้อนะนี่โอ้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะโอ้แพงอยู่นะครับอ่ะแต่ถ้าใครมีตัง ซื้อก็ได้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่เพราะว่า มันถือว่าสุดแล้วครับ ตอนนี้ ถือว่าแรงสุดแล้วครับออร่าเนี่ยผมจะเปิดให้ดูนะ ไหนล่ะ ไม่ได้เล่นมาแบบนี้นะครับ ไม่ได้เล่นมาสี่วันน่ะ ปล่อย เอ ไอ ไว้ สองวันช่วงคืนนะกลางวันได้เปิดเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ อ่ะจะเปิดให้ดูเลยครับไหนเอาไม่ใช่ละลืม เดี๋ยวเดี๋ยว ไหนนะไหนไหนไหน ไหนนะอ๋ออันนี้ลืมจริงครับ โอ้ไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันต้องไปเช็คที่หอ แป๊บนึงนะครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่ เออ นี่ครับนี่ที่อยู่เท้าเนี่ย ตรงนี้ครับ อันนี้คือออร่า ถ้าจำไม่ผิดกี่เปอร์เซ็นต์นะ มันก็บอกเปอร์เซ็นต์อยู่ อ๋อ สิบสี่ครับ โอ้ ไม่ได้เล่นมาสี่วันลืมซะละ นี่ครับ ก็ถ้าใครอยากจะได้ก็ซื้อเอาได้นะครับ แต่ความเห็นส่วนตัวของผมแพงอยู่นะ ก็ถ้าอยากได้ฟรีก็ รอกิจกรรมก็ได้ครับ แต่ผมว่า กิจกรรมของ skibiditoilet น่าจะไม่มีแล้วนะครับ หรืออาจจะมีอีกก็ได้ แต่ตอนนี้คือมันใกล้วันฮอลโลวีนแล้วครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรม ฮอลโลวีนมาแทนนะครับ ก็อีกสามวันเนี่ยครับ อีเวนต์ใหม่กำลังจะมานะครับ นี่ นี่นะครับ ก็สรุปเลยครับ ออร่าหรือที่ผมเรียกว่า rune ที่อยู่ที่เท้าเนี่ยเอามาขายครับ แล้วก็ Skibidi Hero นะครับ กิจกรรมของ Skibidi Hero ก็เอามาขายด้วยครับ นี่ครับ ก็นี่ครับเปิดให้ดูนี่ครับ ประดับด้วย ก็ถ้าใครเล่นไม่ทันนะครับ มีงบประมาณก็ซื้อเป็นคอลเลกชันได้ครับ อ่า นี่แหละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เออ แล้วก็กิจกรรม นี่ครับ ดาวใหม่แลกของครับ ก็อย่าลืมกดเอาได้นะครับ ใครรีบเหมือนเดิมครับ ยี่สิบห้า Robux ถ้าอยากรีบนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะครับ ก็ยังไม่ได้ถือว่าอัปเดตอะไรใหญ่มากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ้อส่วนจะลงหอนี่ เดี๋ยวรอว่างนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไม่แน่ เดี๋ยววันวันนี้วันอะไร ที่ผมอัดคลิปเนี่ย วันจันทร์ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อาจจะ อาจจะนะครับ ต้องบอกว่าอาจจะ อาจจะเล่นนะครับ อาจจะเล่นมาช่วยหอนะ ดูก่อนนะครับ ก็ยังไม่ขอรับปากนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะผมกดนี่ก่อน อ่า บ๊ายบายครับ